สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่างต่ายนะครับ จากร้าน Smile IT Service ครับ วันนี้มีงานเป็น MacBook Air นะครับ ตัวนี้เป็นโมเดล A2337 นะครับ ก็ตัวนี้มาในอาการหน้าจอนะครับ แตกนะครับผม ตัวนี้ผมก็ทำการแก้ไขด้วยการเปลี่ยนตัวหน้าจอใหม่นะครับ เป็นการเปลี่ยนแบบจอในครับผมเป็น LCD นะครับ ตัวนี้ เครื่องก็สามารถกลับมาเปิดติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ ตัวนี้ครับเป็นจอเดิมของลูกค้านะครับที่แตกมานะ นี่ครับ ก็การเปลี่ยนจอในก็จะทำให้ประหยัดในเรื่องของค่าใช้จ่ายลงได้เยอะเลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ มีปัญหานะครับ MacBook นะครับ จอแตกนะครับ จอเป็นเส้นจอเปิดไม่ติดนะครับ จอมืดอะไรพวกนี้นะครับ ก็ทาง Smile IT Service ครับ มีบริการรับเปลี่ยนนะครับ ทุกรุ่นเลย สามารถลองติดต่อสอบถามมาทางเพจของ Smile IT Service ได้นะครับ โอเคครับ ก็วันนี้ครับช่างต่ายครับ ขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ แล้วไว้พบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ